One, two, three, four.
รถนำเข้ามีกี่ประเภท รถนำเข้ามีกี่แบบ รายละเอียดเป็นยังไง แบบไหนนำมาขับได้ แบบไหนใช้ไม่ได้ แบบไหนผิดกฎหมาย เรามาคุยกันครับผม สวัสดีครับ ผมท็อปจาก Top เท็น Garage นะครับ เต็นท์รถมือสองนะครับ สภาพดีนะครับ คุณภาพดีทุกคันนะครับอ่ะ สามารถติดตามได้ใน ทุกช่องทาง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram Twitter นะครับ หรือว่าเว็บไซต์และ YouTube ต่างๆนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมขอตัดมาที่ รถนำเข้า นะครับ เพราะหลายท่านอยากทราบกันนะครับ ว่ารถนำเข้าเนี่ยมันมีกี่ประเภทนะ นี้ขอมา พูดคุยนะครับกันในมุมผู้บริโภคหรือผู้ใช้นะครับ แล้วก็ผู้ที่เคยใช้จริงด้วยคือผมเองนะครับ ก็เล่นรถนำเข้าด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะอันนี้ขอเริ่มกันที่ รถนำเข้าแบบสามสิบสอง รถนำเข้าแบบสามสิบสองคืออะไร รถใหม่ป้ายแดงที่ผลิต นะครับในต่างประเทศประเทศต่างๆจะเยอรมันอังกฤษนะครับหรือใดๆบนโลกใบนี้การนำเข้าณปัจจุบัน นะครับที่เป็นคันๆและนำมาจดทะเบียนได้ นะครับจะเป็นรถนำเข้าแบบสามสิบสองหรือป้ายแดง นะครับและเสียภาษีประมาณสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณสามร้อยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะไรก็ตามแต่นะครับก็นะครับตามกฎหมายที่เขาได้ระบุซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้นำเข้า นะครับอ่านะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นในลักษณะรถใหม่ป้ายแดง นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์นะครับผู้นำเข้า นะครับของแบรนด์นั้นๆนะครับหรือที่กล่าวว่าผู้นำเข้าโดยตรงจากแบรนด์นั้นๆนะครับหรือจะเป็นผู้นำเข้าอิสระนะครับก็คือ grey market นะครับอันนั้นก็ใช่เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นรถใหม่ นะครับทั้งสิ้นนะครับและ รถจดประกอบ นะครับจดประกอบปัจจุบันนี้ไม่สามารถนำเข้ามาได้แล้วนะครับนะฮะไม่สามารถนำเข้าอะไหล่เก่ามาประกอบ นะครับจากชิ้นส่วนอะไหล่นะครับเพื่อมาเสียภาษีต่างๆและจดทะเบียนได้แล้ว แต่ ในอดีตนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับต่างกรรมต่างวาระปัจจุบันนี้เขาไม่อนุญาตแต่อดีตที่เคยมีซึ่งได้มีการจดทะเบียนนะครับเสียภาษีนำเข้านะครับสรรพสามิตใดๆก็ตามแต่นะครับจะตรวจแบบใดมาไม่ว่าจะเป็นอ่า นะครับตรวจก่อนที่จะจดทะเบียนนะครับในรูปแบบใดแล้วก็ได้เล่มมาอันนั้นก็คือจบและ complete แล้วแต่ปัจจุบันนี้นำมาเพิ่มเติมไม่ได้นะครับ ผมขอเตือนนะครับว่าไม่ได้ถ้ามีใครกล่าวอ้าง นะครับหรือไปบอกคุณนะครับขายรถอินวอยให้กับคุณนะครับรถที่เสียสรรพสามิตมาแล้วให้กับคุณแต่ยังไม่ได้จดทะเบียน ปัจจุบันนี้ไม่มีที่ใดองค์กรใด กรมกระทรวงทบวงกรมใดที่จะ จะรองรับนะครับอ่าส่วนที่จดมาแล้วนะครับก็ใช้ได้ตามปกตินะครับเพราะท่านไม่ใช่ผู้เสียภาษีครับผมแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน นะครับผมอ่านะฮะรถ กงสุล นะครับก็คือจะเป็นรถที่ เขาก็จะมีกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอของสถานกงสุลประเทศต่างๆนะครับเขาจะมีการทำกฎหมายร่วมมือกันนะครับอ่ะเมื่อเขาใช้คือเขานำเข้ามานะครับด้วยโควต้าของอ่า ของที่ทำงานของเขานะครับแล้วก็เมื่อปลดระวางนะครับก็จะมีการนำออกมาขายนะครับอ่าจะประมูลกันหรือจะอะไรกันยังไงนะครับในจุดนั้นนะครับถ้าพูดถูกผิดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ผมบอกแล้วว่าผมในมุมของผู้ใช้ นะครับ อ่าที่เคยซื้อรถนะครับกงสุลมานะครับก็สามารถคือพูดง่ายๆว่า ก็สามารถนำมาจดทะเบียนใหม่ต้องบอกก่อนนะจะถือทะเบียนของกงสุลนั้นๆไม่ได้นะครับ นะครับเพราะว่าเขาเลิกใช้แล้วก็ขายนะครับก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะครับมาจดทะเบียนนะครับขึ้นเล่ม นะครับ ขึ้นประวัติกับกรมการขนส่งนะครับขั้นตอนก่อนก่อนหน้านั้นจะไม่ใช่ขั้นตอนของผู้บริโภคหรือผู้ใช้นะครับอันนี้ก็ สามารถใช้งานได้นะครับตามปกตินะครับ รถกรมศุลกรมศุลกากรก็คือที่เขาไปตรวจยึดมา นะครับอ่าเป็นรถนำเข้าต่างๆนะครับอ่าที่นำเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับจะด้วยรูปแบบใดก็ตามแต่นะครับผู้บริโภคอย่างเราก็เหมือนกับว่าบางทีเราก็เอ๊ะตอนนี้กรม กรมศุลกากรเขาไปยึดมาเนาะเขาก็มีการเปิดประมูลนะครับเพื่อเอางบประมาณนั้นเข้าสู่แผ่นดินนะครับนำไปบริหารประเทศต่อไปนะครับเราจึงสามารถไปประมูลกันได้ <coughs> ไปช่วยกัน นะครับแล้วก็พอได้ชุดจดเหล่านั้นมาเนี่ย นะครับ <coughs> ก็จะมีการดิวกับกรมการขนส่งทางบกแต่กฎหมายณปัจจุบันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่า ไปประมูลแล้วเนี่ย <coughs> มีขั้นตอนอะไรบ้างก่อนที่จะไปจดทะเบียนกันที่กรมการขนส่งทางบกนะครับไม่รู้บอกไม่รู้ครับนะครับเพราะผมเป็นมุมผู้ใช้เรามาคุยกันนะครับและลดโควต้านักเรียน เมื่อเราไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับถือเกินกี่ปีก็ตามแต่ นะครับผมไม่แน่ใจเพราะไม่เคยไปเรียนต่างประเทศครับแต่เพื่อนเคยไปและกลับมาและนำรถเข้ามาด้วยปัจจุบันนี้คาดว่ารถโควต้านักเรียน จะไม่มีการอนุญาตแล้วนะครับที่จะนำรถเข้ามานะครับอ่าอ่าโดยการเสียภาษีแบบนักเรียนตามจริงนะเพราะคุณไปเรียนจริงเนี่ยนะครับคุณเอากลับมาด้วยเพราะทรัพย์สินของคุณ นะครับปัจจุบันนี้คาดว่าบ้านเราไม่ อนุญาตให้นำเข้ามาแล้วแต่เมื่อก่อน หรือที่นำเข้ามาแล้วและจดทะเบียนเสียภาษีแล้วนั้นๆนะครับตามกฎหมายและช่องที่เขาเปิดให้ทำณเมื่อก่อนนะครับอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับและสามารถเปลี่ยน ผู้ถือครองได้หลังจากที่นำเข้ามาแล้วห้าปี นะครับอันนี้คือโดยประมาณนะครับ แต่หาก ปัจจุบันนี้ นะครับ <coughs> ยังมีผู้แอบอ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจดประกอบนะครับหรือ รถแปลกๆนะครับ ที่บอกว่าสามารถดิวได้อะไรได้นะครับที่ไม่ผ่านช่องของทาง กระทรวงทบวงกรมของรัฐบาลนะครับหรือกฎหมายต่างๆนะครับผมบอกเลยนะครับท่านเสี่ยงที่จะเจอรถสวมซาก สวมทะเบียนนะครับซึ่งมันผิดกฎหมายเต็มๆนะครับรถสวมซากสวมทะเบียนนั้นๆนะครับ อาจจะไปเจอพวกรถที่แบบอ่า ถ้าสวมทะเบียนเนี่ยคือพูดง่ายๆไปก๊อปปี้เขามาไปจำรุ่นปีสีนะใกล้เคียงกันแล้วก็ไปทำ เล่มปลอมขึ้นมาหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ นะครับ ทะเบียนนะครับไปสั่งตีขึ้นมาหรือไม่ ป้ายภาษีนั้นมันแท้จริงแค่ไหนนะครับ เอาที่ชัวร์คุณวิ่งไปขอความรู้ของกรมการขนส่ง นะครับหรือที่กรมนะครับหรือขนส่งจังหวัดนั้นๆสาขานั้นๆที่ใกล้บ้านคุณนะครับเขาจะสามารถให้ความรู้ที่ถูกต้องกับทางคุณได้นะครับแต่บอกก่อนเลยว่าถ้าใครแอบอ้างตอนนี้ไม่ได้นะครับนะฮะอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็น ชวนคุยนะครับอ่าในช่วงนี้นะครับว่าประเด็นของรถนำเข้านะครับมีกี่แบบนะครับหากมี ข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถนะครับถามเข้ามาในคอมเมนต์กันนี้กันได้นะครับหรือ inbox เข้ามาหรือโทรถามเข้ามานะครับหรือเข้ามาจอยกันมาแจมกันนะครับผมเชื่อว่าลูกค้าหลายท่านเก่งกว่าผมเยอะนะครับอ่ะมาพบพูดคุยกันนะครับในคอมเมนต์กันนะครับถือว่าแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะครับและวันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเราไม่มีความประสงค์ที่จะ ให้รู้สึก เขาเรียกว่าเข้าใจผิดหรือเบี่ยงเบนนะครับหรือไปปรับแก้ใดๆก็ตามแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เรามาพูดคุยกันในมุมของผู้บริโภคนะครับก็คิดว่าวันนี้ก็ได้สาระไปไม่มากก็น้อยนะครับผมวันนี้ผมท็อปกับ Top เท็น Garage นะครับ ต้องขอฝากด้วยนะครับถ้าถูกใจนะครับช่วยกดติดตาม นะครับ Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับหรือช่องทางต่างๆได้นะครับหรือถูกใจนะครับรถมือสองในเต็นท์เรานะครับอยากซื้ออยากจะขายรถมือสองคุณภาพดีนะครับผ่านการการันตีโดย คิว เอ คิว ซี ที่มีใบตรวจสอบนะครับก็สามารถติดต่อได้เบอร์ตามนี้เลยครับนะครับวันนี้ผมท็อปจาก Top สิบ และทีมงานนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย